โบวี่ อัฐมา ขายบ้านหรูสุดอลังการแล้ว สี่สิบสอง ล้าน เผยเหตุผลที่ต้องจำใจอำลา โบวี่ อัฐมา ขายบ้านหลังนี้แล้วมูลค่ารวมกว่า สี่สิบสอง ล้านบาท เผยสาเหตุหลักที่ตัดสินใจขาย พร้อมกับบอกทุกมุมคือความรัก นักแสดงสาวมากความสามารถโบวี่ อัฐมา ก่อนหน้านี้เพิ่งจะพารายการดังกล่าว ตีท้ายครัวไปเยี่ยมชมบ้านหลังใหม่ สุดหรูและอลังการแบบให้ได้เห็นกันทุกซอกทุกมุม หลังจากที่ใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า สี่ ปีด้วยกัน นอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่าบ้านหลังนี้เกิดจากความตั้งใจในการออกแบบ ทุกมุมบ้านถูกคิดมาแล้วเพื่อประโยชน์การใช้สอยอย่างสูงสุด โดยเฉพาะสระว่ายน้ำที่โบวี่บอกว่าตั้งใจออกแบบเป็นพิเศษ เพราะอยากได้สระว่ายน้ำสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน และเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วบอกเลยว่าสวยงามสุดๆไปเลย เป็นมุมนั่งเล่นมุมพักผ่อนของบ้านประหนึ่งอยู่โรงแรมหรูเลยทีเดียว แต่ล่าสุดโบวี่ อัฐมาได้ออกมาเปิดเผยว่าบ้านหลังดังกล่าวได้ถูกขายไปเรียบร้อยแล้ว โดยเธอบอกว่าขายไปในราคากว่า สี่สิบสอง ล้านบาท และได้เผยเหตุผลของการตัดสินใจขายบ้านหลังงามหลังนี้ เพราะคุณแม่ไม่ยอมย้ายมาเนื่องจากไกลจากบ้านเครือญาติพี่น้อง พร้อมกับบอกว่าตั้งใจจะสร้างบ้านหลังใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้คงเลือกทำเลให้คุณแม่เป็นอันดับแรก เดี๋ยวมาคอยติดตามบ้านหลังใหม่ของโบวี่สาวเก่งคนนี้กันอีกครั้ง เชื่อว่าต้องสวยและอลังการไม่แพ้กันแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ